ก็มีผลประโยชน์ได้หลายอย่างเลยเยอะอยู่
ครับผม
ไร่เดียวนี่ถ้าทำให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์เลย
โอ้ผมชอบคำว่า
ใช่
ไร่เดียวถ้าทำให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์นะ
ใช่ เกี่ยวข้าวเสร็จเราก็ปลูกหญ้าปลูกอะไรปลูกผักปลูกอะไรโต
นี่เหรอ
ใช่ใช่
ปีที่แล้วคุณอาก็ปลูกผักเหมือนกัน
ปลูกอยู่ปลูกผัก
ปลูกอะไรครับคุณอา
พวกผักกาดพวกถั่วพวกทุกอย่างผักทุกชนิดเลย
ได้ขาย
ก็พอได้ขายมั่งเลยพวกผักชีพวกอะไรก็ขายได้อยู่
อ๋อ ครับผม
เนี่ยตรงนี้ก็พวกถั่วนั่งจะปลูกพวกถั่วนั่งทั้งแถบ
นี่นะ
อย่างนู้นเลย
อ๋อ
เฉพาะถั่วนั่งเราก็พอขายได้แล้วถั่วนั่ง
ครับผม
เพราะมันขายง่ายถั่วนั่งคนก็ชอบเวลาตำอะไรนะเรียก
ตำถั่ว
ตำนั่นตำถั่วนะ มันจะอร่อยไปแบบหนึ่งดีกว่าถั่วฝักยาว
อ๋อ ถั่วนั่งนี่นะ
ใช่ใช่หาปลาใส่เบ็ดนอนตามทุ่งนา
อ่า
มันก็ความสุขของเราไปแบบหนึ่งเนาะ
โอ้
เราก็ชอบสไตล์นั้นในช่วงหน้าเนี้ย
<laughs> โอ้ดีมากเลยนะ
ใช่ใช่
เพราะผมเห็นคุณอาโพสต์เฟซนี่ย่างปลาย่างอะไรโอ้โหมีความสุขมาก
นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่ใช่ก็ชอบแบบนั้นเนาะหน้าเนี้ย
คือมีโอกาสได้ไปทำงานอยู่แต่ไม่ไปทำ
ยัง
เลือกที่จะไปหา
เลือกที่จะหาความสุขก่อนความสุขหาปลาหาอะไรมันก็พอได้ขายมั่งแหละปลาเนาะ
อ่า
ไปหาแล้วมันก็ต้องเราก็ต้องหวังเลย
ครับผม
หาเพื่อขายเพื่อกินนี่แหละ
อืม
เนาะ ถ้าเราไม่ขายมั่งเราก็มีรายได้เข้าเนาะเราจะมีอะไรใช้
ครับผม ผมถามจริงนะ ที่คุณอาว่าไปหาปลาย่างปลากินตามทุ่งนามันเป็นความสุขยังไงบ้าง
ใช่ใช่ความสุขโอ้ก็ ดูเลยเห็นไหมเคยโพสต์ไหมมีเพื่อนเยอะทำกับข้าวกินด้วยกันมีความสุขครื้นเครง
คุณอาครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
ก็ปกติครับช่วงนี้ก็หากินไปเรื่อยก่อน
อืม
ก็ไม่ได้ทำอะไรช่วงนี้งานการพักก่อนแป๊บหนึ่ง
ครับผม
ก็อาจจะสิ้นเดือนนี้ก็เริ่มต้นใหม่ครับก็จะ
ทำไมถึงว่าสิ้นเดือนนี้เริ่มต้นใหม่
เริ่มทำงานเพราะมันไม่ต้องเกี่ยวหญ้าให้วัวแล้วไงก็เราก็จะทำงานต่อไป
อืม
ก็เสร็จหมดธุระแล้วหมดอะไรนะเครียกอะไรหน้าเกี่ยวหญ้าให้วัวเนาะ
ครับผม
พอว่างแล้วก็ ทำงาน
อันนี้คือคอนโดไก่เหรอ
ใช่ใช่คนดูไก่ครับ
โอ้ย อันนี้ไก่อะไรครับคุณอา
ไก่ชนไก่ชน
ไก่ชน
ใช่
เราเพาะเลี้ยงขายลูกหรือว่าเพาะเอาไปชน
เอาไปชนด้วยขายด้วย
อ
ทั้งสองอย่างเลยืก็ผสมผสานกันไป
ม ครับผม
อันไหน
ทำไมถึงใช้สแลนคลุมดีจังเลยครับคุณอา
ก็กันยุงด้วยกันฝนสาดนะ
อ๋อ
เวลาฝนมามันสาดมันก็เปียกมันก็นอนลำบาก
ครับผม
ก็ต้องกั้นให้มัน
อืม คุณอานอกจากเลี้ยงวัวทำนาแล้วก็ยังเลี้ยงไก่ชนด้วย
ใช่ เลี้ยงสองอย่างสามอย่างแล้วทำไป
ครับผมอืม
อันไหนพอมีประโยชน์เราก็ทำไป
อันนี้คือคอกอะไรครับคุณอา
อันนี้ที่เพาะลูก
ลูกไก่นะ
ใช่ใช่ที่เพาะลูกไก่
อ๋อ เป็นไงบ้างครับเลี้ยงไก่ชนพอไปได้ไหม
ก็พอไปได้อยู่ครับแต่มันก็เปลืองนิดนึงกว่าจะได้กลับมาคืนเนาะ การเลี้ยงมันก็ต้องมีการลงทุนเนาะ
อ๋อ ครับผม
ใช่เนาะ
อืม
กว่าจะได้ของเขามาเราก็ต้องลงทุนเยอะอยู่ เหมือนปลูกข้าวเลยเนาะกว่าจะได้ก็ลงทุนไปเยอะอยู่
อันนี้คือข้าวคุณอาซ้ายกับขวานะ
นี่พวกทีนี้ทีเดียวฝั่งนี้
ทางนี้แหละ
อันนี้ของเขาต่างหาก
อันนี้คือข้าวพันธุ์อะไร
ข้าวหนัก
ข้าวหนักอันนี้ล่ะ
ข้าวเบา
มันดูยังไงว่ามันหนักมันเบา
ก็ขอ15มันจะแตกไวแล้วก็สุกไวเนาะ
อ่า
ไอ้เนี่ย105ก็กว่าจะออกรวงก็ทางนี้เกือบสุกเลยเนาะ
อื
เห็นไหม
ม
ก็เลยต้องดูออกเป็นแบบนี้เลย
ครับผม
อืม
105นี่นาน
นาน
กข15ก็คือ
เนี่ย
ได้เกี่ยวแล้วตอนนี้
ได้เกี่ยวแล้วจะเริ่มจะเกี่ยวกันบ้างบางที่ได้เกี่ยวแล้วแหละ
ครับผม
อืม
คุณอาทำนากี่ไร่ครับนี่
แค่นี้เองครับไร่เดียวเองแค่พอเพียงครับไร่เดียวพอแล้วพอได้กินได้อยู่แค่นั้นแหละ
หนึ่งไร่นี้นะ
ใช่ใช่
ได้กินทั้งปีไหม
ได้ได้
เฮ้ย
จริง เห็นแต่แค่นี้ได้เยอะนะนี่เกือบ10กระสอบนั่นแหละกระสอบเล็กนะ
ไอ้นี่นะ โอ
อืม้ มันก็พอได้อยู่เยอะฝั่งนู้นก็อีกจุดหนึ่ง
ครับผม
ใช่มันก็พอได้แล้ว ก็
ผมถามจริงๆนะมันไม่ได้ใหญ่นะตรงนี้นะ
ใช่มันไม่ได้ใหญ่นะ แต่ก่อนที่ยังไม่ได้ขุดสระเนาะยังไม่ได้ลอก
อ่า ครับผม
ได้อยู่เป็นกระเวียนนะเห็นแค่นี้ไร่หนึ่ง
ไอ้ยา
จริงก็เราใส่เฉพาะไอ้ปุ๋ยขี้วัวขี้ควาย มันเลยได้ดีอยู่ทีนี้มันแย่เลยน้ำท่วม เลยมันโตไม่ทันน้ำท่วมเลยมันมี
อ๋อ ครับผม
บางส่วนครับที่เสียหายแล้วเนาะปกติแหละน้ำท่วมมา
อืม
ได้มั่งไม่ได้มั่งก็ว่ากันไปใช่
ครับผม อ๋อผมชอบนะครับที่บอกว่า
อืม
บางส่วนเสียหายได้บ้าง
อืมโอเคนะ
ไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไร
ใช่ใช่ไม่เป็นไรแต่มันก็ยังพอได้อยู่แหละ
ครับผม ยังพอมีผลิตผลให้ได้นะ
อืม ใช่ใช่พอได้อยู่เยอะอยู่มันก็
ทานกี่คนแค่นี้นะ
สองคนสองคน
ตายาย
ใช่ไหนจะไก่ด้วยอะไรด้วยก็ว่ากันไปอะเนาะ
<laughs> อ๋อ
เออ
ไม่ถึงไร่ไหมนี่
จริง ไอตอนนี้เหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เลยเพราะขุดสระไปด้วยแล้วก็ทำคอกวัวด้วยเนาะมันก็ลดปริมาณไปเยอะอยู่เลย
อ๋อ ครับผมแต่ว่าได้กินทั้งปี
อืม ได้ได้ได้
ไม่ได้ซื้อข้าวกินนะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
โอ้โอ้ดีมากเลยแสดงว่าทำพอกินเฉยๆนะ
ใช่ใช่พอเพียงแค่นั้นแหละพอกินแหละ
อื ม
ดีกว่าเราปล่อยให้ดินว่างเปล่าเนาะเราก็ทำไป
ครับผมอืม คะนาตัวนี้เป็นของสอง
สองที่สองที่
ตั้งใจทำใหญ่ๆแบบนี้เลย
สองเจ้า ใช่ใช่
ทำไมถึงอยากทำคะนาใหญ่
อ่ะ ก็ทางเราเดินสะดวกเนาะ ทุกอย่างมันก็ต้องสะดวกสบายนะสำหรับเราเนาะ
ๆอื ม
เหลือแต่คันนาเล็กเราก็เดินทำอะไรไม่ได้รถเข็นก็เข้าไม่ได้อะไรก็เข้าไม่ได้
ครับผม อันนี้คือคุยกับพี่น้องใช่ไหมเนี่ยว่าอยากจะทำนาคะนาใหญ่ๆ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
แล้วเขาก็เห็นดีด้วย
อืม
โอ้ครับผม เห็นคุณอารอบที่แล้วนี่ขยันมากเลยนะ
ก็ขยันเลยเนาะ
ทุกวันนี้ก็ยังขยันอยู่
ยังเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เมื่อกี้คุณอาบอกว่าถ้าเสร็จ ทำนาแล้วก็จะไปทำงานจะไปทำงานอะไรครับ
ใช่ ก็สร้างเราเนี่ยแหละไม่มีอะไรหรอก
ยังทำอยู่เหรอ
ต้องทำอยู่ทำอยู่
ทำเกี่ยวกับอะไรบ้างก่อสร้างนี่
ก็ ก่อสร้างพวกงานบ้านงานอะไรก็ช่างแล้วแต่เขาจะให้ทำเนาะ
อืม
ก่อสร้างก็ยังว่าเลย
ทำไมครับ
ก็ไม่ได้อะไรหรอกก็คือว่างานก่อสร้างเราเป็นอาชีพของเราอีกแบบหนึ่ง
อ่า
เราต้องทำ ก็มันหมดหน้าเกี่ยวหญ้าแล้วเนาะเราก็ต้องไปทำงานเริ่ม
อ่า ครับผม
หาเก็บเงินเก็บทองก่อน เนาะ
อืม
เพราะว่าฤดูนี้เราจะไม่รับงานไง
ฤดูนี้นะ
ใช่ใช่
ทำไมถึงไม่รับงานฤดูนี้
ก็เราชอบหาปลาเอาง่ายๆแล้วกัน
เอาความสุขแล้วกันนะ
เออความสุขชอบหาปลาใส่เบ็ดนอนตามทุ่งนา
อ่า
มันก็ความสุขของเราไปแบบหนึ่ง
โอ
เขาก็ชอบสไตล์นั้นนะช่วงหน้าเนี้ย
โอ้ดีมากเลยนะ
ใช่ใช่
เพราะผมเห็นคุณอาโพสต์เฟซนี่ย่างปลาย่างอะไรโอ้โหมีความสุขมาก
นั่นแหละ นั่นแหละ ใช่ใช่ก็ชอบแบบนั้นเนาะหน้าเนี้ย
คือมีโอกาสได้ไปทำงานอยู่แต่ไม่ไปทำ
ยัง
เลือกที่จะไปหา
เลือกที่จะหาความสุขก่อนความสุขหาปลาหาอะไรมันก็พอได้ขายมั่งแหละปลาเนาะ
อ่า
ไปหาแล้วมันก็ต้องเราก็ต้องหวังเลย
ครับผม
หาเพื่อขายเพื่อกินนี่แหละ
อืม
เนาะ ถ้าเราไม่ขายมั่งเราก็มีรายได้เข้าเนาะเราจะมีอะไรใช้
ครับผม ผมถามจริงนะ ที่คุณอาว่าไปหาปลาย่างปลากินตามทุ่งนามันเป็นความสุขยังไงบ้าง
ใช่ใช่ความสุขโอ้ก็ ดูเลยเห็นไหมเคยโพสต์ไหมมีเพื่อนเยอะทำกับข้าวกินด้วยกันมีความสุขครื้นเครงพอกินข้าวเสร็จเราก็ไปดูเบ็ดต่อกลับมาเราก็นอนพักผ่อน
อื
เช้ามาเราเก็บเบ็ดกลับบ้าน
ม ครับผม
ก็ปกติ
คือพอใจในการใช้ชีวิตแบบนี้นะ
ก็ใช่ใช่ กลางวันมาเราก็เกี่ยวหญ้าให้วัวเหมือนเดิม
อ่า
นั่นแหละก็มีแค่นั้นแหละกิจกรรมแต่ละวัน
อ๋อ ครับผม
เนาะ
โอ้ผมว่าดีนะ
เนาะมันก็ดีอยู่เลย
ครับผมแล้วที่นาก็ไม่ได้เยอะด้วยนะ
มันได้เยอะมันก็
แค่นี้นะ
แค่นี้แหละพอแล้วจริงจริงจริง
แค่นี้จริงๆเลยนะ แล้วก็สระน้ำหน่อยนึงตรงนั้นนะโอ
ใช่ใช่ใช่แค่นั้นเลย
้ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะ
ใช่
คิดนานไหมกว่าจะเอาที่นามาทำสระนาไอ้สระน้ำแบบนี้
ก็แต่ก่อนยังไม่ได้คิดเนาะแต่ก่อน
อ่า
ก็เพิ่งมาอยู่มีกระต๊อบนี่แหละถึงมาขุดสระอยู่เลี้ยงปลาเลี้ยงอะไรไปด้วย
ครับผม
นั่นแหละมันก็มีผลประโยชน์ได้หลายอย่างเลยเยอะอยู่
อืม ครับผม
ไร่เดียวนี่ถ้าทำให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์เลย
อืมโอ้ผมชอบคำว่า
ใช่
ไร่เดียวถ้าทำให้เป็นประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์นะ
ใช่ เกี่ยวข้าวเสร็จเราก็ปลูกหญ้าเอาปลูกอะไรปลูกผักปลูกอะไรโต
อ่า นี่เหรอ
ใช่ใช่
ปีที่แล้วคุณอาก็ปลูกผักเหมือนกัน
ปลูกอยู่ปลูกผัก
ปลูกอะไรครับคุณอา
พวกผักกาดพวกถั่วพวกทุกอย่างผักทุกชนิดเลย
ได้ขาย
ก็พอได้ขายมั่งเลยพวกผักชีพวกอะไรก็ขายได้อยู่
อ๋อ ครับผม
เนี่ยตรงนี้ก็พวกถั่วนั่งจะปลูกพวกถั่วนั่งทั้งแถบ
นี่นะ
อย่างนู้นอย่างนู้นเลย
โอ้
เฉพาะถั่วนั่งเราก็พอขายได้เลยถั่วนั่ง
ครับผม
เพราะมันขายง่ายถั่วนั่งคนก็ชอบเวลาตำอะไรนะเรียก ตำนั่นตำถั่วน่ะ
ตำถั่ว
มันจะอร่อยไปแบบหนึ่งดีกว่าถั่วฝักยาว
อ๋อ ถั่วนั่งนี่นะ
ใช่ใช่ถั่วฝักยาวโอ้ถั่วนั่งอ่ะ มันอร่อย
คือถั่วนั่งมันจะสูงอยู่ระดับพื้นนะ
แค่นี้แหละมันก็ไม่สูงอะไรมากมายถั่วนั่งมันก็คลานไปมั่งอะไรมั่งมันพอได้ผลประโยชน์เยอะอยู่
อ่า อ่า ครับผม อ่า ครับผม
ครับ
แต่ถ้าเป็นถั่วฝักยาวมันจะเลื้อย
จะเลื่อยจะเลื่อยอันนั้นต้องทำอันนั้นนะฮะทำเครือ
อ๋อ นั่งร้าน
ทำเครือให้มัน
เครือให้มันขึ้น
อันนี้เราไม่ต้องทำเครือปลูกไว้เฉยรดน้ำไป
ครับผม
นั่นแหละก็แค่นั้นแหละความสุขอีกแบบหนึ่งของการรดน้ำดูผักสวนครัว
อืม โอ้ อ่าอืมจบมไหนนี่
จบ ฮะ
จบมไหนนี่
จบป.6 เองแค่นั้นแหละ
โอ้แ
ไม่ได้เรียนสูงมากหรอกป.6 แค่นั้นแหละ
ต่ใช้ชีวิตเกินคุ้มเลยนะ
อ๋อใช่
<laughs> โอ้ แล้วคุณอาก็เอาขี้วัวใช้ประโยชน์สูงสุดเหมือนกัน
ใช่ใช่
ใส่อะไรบ้างครับขี้วัวเนี่ย
ขี้วัว ก็ไม่ได้ใส่อะไรใส่พวกแกลบนั่นแหละอย่างที่ว่าเลยเคยบอกนั่นแหละ
อ่า ครับผม
ก็ซื้อแกลบมาโรยใส่ให้มันเหยียบย่ำไปก็เป็นปุ๋ยเหมือนเดิมเลย
อืม ครับผม
เนาะ
ตอนนี้ท้องทุกตัวแล้วนะ
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละท้องแล้วทุกตัว สองตัวนี้ก็พอโอเคอยู่พอได้อยู่แหละอีก ปีหน้าอาจจะคลอดแหละมันก็มีเพิ่มอีก ก็ได้ผลประโยชน์ไปอีกส่วนหนึ่ง
อ่า ครับผม
เนาะ
สมมุติถ้ามันคลอดนี่หนึ่งคนนี่เลี้ยงสักกี่ตัวถึงจะพอดี
หนึ่งคนสักสี่ตัวพอมั้งตามกำลังเนาะ
ครับผม
เราอย่าไปแบกน้ำหนักเกินก็ไม่ดี
<laughs> ทำไมถึงบอกว่าแบกน้ำหนักเกินก็ไม่ดี
<laughs> คนเดียว บางทีเราก็มันเหนื่อยเกินก็มีเนาะบางทีเราก็หาอะไรให้มันกินไม่ทันเนาะ
อ๋อ ครับผม
บางทีงานเราก็ไม่ใช่นาเดียวเนาะเราก็งานเยอะ
ครับผม
มัวแต่มาให้แต่วัวก็มันก็
อืม
ไม่มีอะไร
ครับผม
เนาะต้องแบ่งหน้าที่ทำนู่นมั่งนี่มั่ง
อืม
นอกจากเกี่ยวหญ้าเสร็จก็ไปทำอย่างอื่น
ครับผม
เนาะ
อืมโอ้เยี่ยมนะ
อืม
ได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขแล้วกันนะ
อืม ใช่
ในน้ำมีปลาแน่นอน
มีชัวร์เลยเยอะเลย
เยอะนะ
เยอะเยอะปลานิลปลาตะเพียนเยอะแยะเลย
ปล่อยเหมือนกันนะครับ
ปล่อยปลาปล่อยปลาปล่อย
อ๋อ ในนาก็มีข้าวนะ
ข้าวก็มีปลาก็มีเหมือนกันเลย